ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่1เดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในโรมบทที่8ข้อที่33ถึงข้อที่34ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าใครจะฟ้องคนเหล่านั้นที่พระเจ้าได้ทรงเลือกไว้พระเจ้าทรงโปรดให้พ้นโทษแล้วใครเล่าจะเป็นผู้ปรับโทษอีกพระเยซูคริสต์นะหรือผู้ทรงสิ้นพระชนม์แล้วและยิ่งกว่านั้นอีก ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาจากความตาย ทรงสถิตณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าและทรงอธิษฐานขอเพื่อเราทั้งหลายด้วยและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน ฮีบรูบทที่4ข้อที่14ถึงข้อที่16ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเหตุฉะนั้นเมื่อเรามีมหาปุโรหิตผู้เป็นใหญ่ที่ผ่านฟ้าสวรรค์เข้าไปถึงพระเจ้าแล้วคือพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าขอให้เราทั้งหลายมั่นคงในพระศาสนาของเรา เพราะว่าเราไม่ได้มีมหาปุโรหิตที่ไม่สามารถจะเห็นใจในความอ่อนแอของเรา แต่ได้ทรงถูกทดลองใจเหมือนอย่างเราทุกประการ ถึงกระนั้นพระองค์ก็ยังปราศจากบาปฉะนั้นขอให้เราทั้งหลาย จงมีใจกล้าเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณ เพื่อเราจะได้รับพระเมตตาและจะได้รับพระคุณที่จะช่วยเราในขณะที่ต้องการ อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ลูกเอ๋ยอย่าท้อใจเลย หากเจ้าไม่อาจจดจ่ออยู่ที่เราได้ตลอดเวลา เรารู้ดีถึงความปรารถนาในจิตใจของเจ้า ที่อยากรับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราเสมอ แต่นี่เป็นสิ่งที่เกินกำลังของเจ้าเป็นเป้าหมายที่เจ้าไม่อาจไปถึงได้ในชีวิตนี้ ลูกเอ๋ย อย่าได้รู้สึกล้มเหลว หรือหมดกำลังใจเลย จงลองมองตัวเองจากมุมมองของเรา เรายินดีเมื่อความปรารถนาสูงสุดของเจ้าคือการเดินไปอย่างใกล้ชิดกับเรา ทุกๆครั้งที่เจ้าเป็นฝ่ายเข้ามาหาเราและพูดคุยกับเรา จิตใจของเราก็ชื่นบาน เราเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของเจ้าในทุกๆวัน นับตั้งแต่ครั้งแรกที่เจ้าตัดสินใจใช้ชีวิตอยู่ในเราอย่าตกใจเมื่อเจ้าตระหนักได้ว่าความคิดของเจ้าล่องลอยไปจากเราเจ้าอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวนที่คอยเหความสนใจของเจ้าไปจากเรา ทุกๆครั้งที่เจ้าพยายาม
พระเจ้ารักเรา
ฟันฝ่าสิ่งรบกวนเหล่านั้นเพื่อเข้ามาพูดคุยกับเรา เจ้าก็จะได้รับชัยชนะ
จะตอบพระองค์เช่น
ลูกเอ๋ย
ไร
จงชื่นชมยินดีในชัยชนะเล็กๆนี้ของเจ้าเถิด เพราะชัยชนะเหล่านี้ จะทำให้วันคืนของเจ้าสว่างสดใส
วันนี้
อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน
ที่เรา
ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พระองค์เฝ้ามองและถามเราทุกๆคน เราจะตอบเช่นไร จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ จะเอามือวางที่ใจ แล้วบอกพระองค์ว่ารัก ลูกรักพระองค์มากกว่าใครในโลกนี้ และจะรักและจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ และจะรัก และจะภักดี ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์